ช้างศึก U23 ประกาศ 23 แข้งลุยศึกฟุตบอลดูไบครับ โค้ชโย่งเรียกแนวรุกมาแบบจัดเต็มจากเจลีก ลีกสเปน รวมไปถึงนักเตะดังในไทยลีกมากันเพียบ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้ไปพูดถึงความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับ ภายใต้การคุมทัพของโค้ชโย่ง ล่าสุดมีการประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อย ที่จะไปลุยศึกฟุตบอลดูไบครับ ในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมนี้บอกเลยน่าสนใจสุดๆ นักเตะดังมาเพียบ มีนักเตะจากต่างประเทศมาด้วยนะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนนะครับ ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ อย่างที่ทราบว่าทีมชาติไทยในชุดอายุไม่เกิน 23 ปีภายใต้การคุมทัพของโค้ชโย่งเนี่ยเดี๋ยวจะมีโปรแกรมลงเล่นในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงรายการนั้นเนี่ยเขาจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องช่วงฟีฟ่าเดย์ก็คือดูไบคัพในเดือนมีนาคมนี้ โดยทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีในดูไบคัพเนี่ยจะพบกับกาตาร์ในวันที่ 23 มีนาคม และพบกับจีนในวันที่ 26 มีนาคม ซึ่งล่าสุดนะครับทางฝั่งโค้ชโย่งได้ออกมาประกาศรายชื่อ 23 นักเตะช้างศึก U23 ชุดลุยศึกดูไบคัพออกมาเป็นที่เรียบร้อยบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์สุดๆ ไปไล่เรียงกันเลยดีกว่านะครับ ไปเริ่มทางฝั่งของหลายๆคนนะมีจากการท่าเรือ 3 คนด้วยกันสำหรับทีมชุดนี้ ก็จะมีอนุศักดิ์ใจเพชรนะครับ อันนี้ก็เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วก็วิลเลียมไวเดอร์โซลอันนี้เป็นกองกลางลูกครึ่งที่เล่นดีมากๆกับการท่าเรือในช่วงหลังนะครับ รวมไปถึงธีรศักดิ์เผยพิมายในตำแหน่งกองหน้านะ ส่วนบุรีรัมย์มีด้วยกัน 2 คน ก็จะมีอิรฟานดอเลาะกับนพพลละครพล อิรฟานนี่ตำแหน่งกองกลาง นพพลเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูนะครับ ส่วนชลบุรี FC เนี่ยติดมาเยอะเหมือนกัน ติดมา 4 คนและแต่ละคนเนี่ยฝีเท้าไม่ธรรมดานะครับ ก็จะมีในส่วนของทรงชัยทองฉ่ำเซนเตอร์ฮาล์ฟฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ก็คือเป็นแบ็กซ้าย ชิสนุพงษ์โชติ อันนี้ตำแหน่งกองกลางนะครับ แล้วก็บุคคลีเหลมดี อันนี้ตำแหน่งกองหลัง โอ้โห ก็แต่ละคนก็ฟอร์มดีอย่างมากในไทยลีกนะสำหรับนักเตะจากชลบุรี ส่วนแบงคอกเนี่ยติดมาด้วยกัน 1 คนก็คือสุพนัทสวดทรง แล้วก็มีนักเตะอีก 1 คนจาก BG ก็จะเป็นนาคินวิเศษชาติในตำแหน่งแบ็คขวานะครับ ส่วนเมืองทองเนี่ยโค้ชโย่งเรียกมาติด 2 คนก็จะมีกรวิทยาสากับทางฝั่งของปุรเชษฐ์ทอดสนิทนะครับโอ้โหจับตาดูฟอร์มของปุรเชษฐ์ใน U23 ให้ดีน่าสนใจอย่างมาก สมุทรปราการ 1 คนก็จะมีกิติพงษ์แสนสนิทนะครับโคราช 1 คนเป็นทิติทุมพร อันนี้ก็เป็นแบ็คขวา ประจวบ1คนคือเมธีสารคำนะครับแล้วก็มีหลายคนอยากเห็นแพทริกคุตตับสั้นโอ้โหเนี่ยเป็นกองหน้าลูกครึ่งตัวใหญ่แล้วก็ทักษะดีนะครับอันนี้จากเชียงใหม่ก็ติดทีมชุดนี้มาด้วยแล้วก็มีเกียรติพลอุดมประตูจากราชประชาธีรพัฒน์เหล่าหบุตรจากอยุธยานะครับอันนี้กองหลังแล้วก็มีสกุลชัยแสงโทโพจากเกษตรศาสตร์แล้วก็โฟแบร์อนันยอดสังวานอันนี้จากลำพูนวอริเออร์นะครับแล้วก็2นักเตะที่มาจากต่างประเทศก็จะมีน้องหนึ่งชานรงค์พรหมศรีแก้วจากอูนิโอนอาดาเบ้แล้วก็เจ้ายะสิทธิโชคพาโสจาก FC ริวกิวนะครับโอ้โหถือว่าเป็นชุดที่น่าสนใจและจัดหนักจัดเต็มพอสมควรนะครับแต่ U23 ชุดนี้เนี่ยก็จะไม่มีทางฝั่งของ โจนาธานเข็มดีกับเบนจามินเดวิดรวมไปถึงธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาอีกทีคือในชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเลยแต่ฟุตบอลดูไบครับเนี่ยเป็นการลองทีมเป็นการอุ่นเครื่องแล้วก็เป็นการให้โค้ชโย่งได้มาเตรียมทีมนะครับน่าสนใจนะทีมชุดนี้ให้จับตาดูกรวิทย์ สิทธิโชคพาโสให้ดีครับอยู่กับ FC ริวกิวใน J2 เช่นเดียวกับชันณรงค์พรหมศรีแก้วถ้าให้พูดถึงนะโอ้โหในมุมมองของผมนะครับ11ตัวจริงมันแน่นอนอ่ะโดยเฉพาะตำแหน่งแนวรุกนะครับกรวิทย์ปุระเชษฐ์ชานรงค์โฟแบร์สิทธิโชคพาโสแพทริกกุตตาฟสันอยู่ที่โค้ชโย่งจะใช้งานยังไงติดตามให้ดีนะครับ23มีนาคมจะพบกับทีมชาติกาตาร์แล้วก็26มีนาคมจะพบกับทีมชาติจีนนะครับเดี๋ยวกำหนดการเนี่ยทัพช้างศึก U23 เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมารายงานตัวนะครับที่อาคาร1กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะและจะทำการตรวจหาเชื้อโควิดนะครับจากนั้นก็จะเดินทางไป แข่งขันที่ดูไบต่อไปให้กำลังใจทีมชาติไทยชุดนี้กันได้นะครับหวังว่าจะมีผลงานที่ดีแล้วก็เป็นการอุ่นเครื่องเตรียมทีมที่ดีพอสมควรนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยและอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ